พี่ลิน ตอนนี้นัดขาดอีกอย่างหนึ่งก็จะ perfect แล้วอะค่ะ พี่ลินช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้นัดหน่อยได้ไหมคะ
อืม ไหนจ๊ะ จะให้พี่ช่วยอะไร
นี่ค่ะ เป็นงาน handmade แบรนด์ของฝรั่งเศสค่ะพี่ลิน สวยมาก พี่ลินซื้อให้นัดหน่อยนะ เป็นของขวัญวันแต่งงานของนัดนะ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 
3,000 กว่ายูโร มันก็เป็นแสนเลยนะ พี่ว่ามันแพงไปนิดนึงอะ นัดลองดูเป็นแบรนด์อื่นหรือว่าแบบอื่นที่ราคาถูกกว่านี้ดีไหม
หูพี่ลิน นี่งานแต่งงานของนัดนะคะ ครั้งเดียวในชีวิตนะคะ
พี่เข้าใจนะ แต่มันไม่แพงไปหน่อยเหรอ
เอานะ ติด ถ้าแกกลัวว่าเงินไม่พอเนี่ยก็มาเอาเงินที่พ่อก็ได้อย่าดิน
มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะคุณพ่อ ลินแค่เห็นว่าบางอย่างมันไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินมากขนาดนั้น เราควรจะเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าค่ะ
นี่พี่ลินเห็นงานแต่งงานครั้งเดียวของนัดไม่สำคัญเหรอคะ
ไม่ใช่นะนัท
วันสำคัญของนัทเขาทั้งทีเนี่ย มันก็ต้องใช้ของดีๆกันหน่อย เอาตามนี้แหละ เดี๋ยวพ่อเอาเงินให้นัทเองนะ
เย้ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ คุณพ่อน่ารักที่สุด
คุณแม่คะคุณแม่
หยุดหยุด อย่าเข้ามานะอี สกปรกอย่างเงี้ยอย่ามาใกล้นะเดี๋ยวชุดฉันเลอะหมด มามองหน้าอีกออกไป
โอ้โหไม่เป็นไรนะคะนี่เดี๋ยวเราออกไปกินกันข้างนอกดีกว่าเนาะแม่ไปด้วย ไป
คุณพ่อคะโอเคแล้วใช่ไหมคะ
ลูกพ่อเนี่ยสวยที่สุดอยู่แล้วล่ะจ้ะ
นาดุมากปวดกลัว
นานัทไม่ได้ดุครับ แต่นานัทเป็นคนเสียงดังนิดหน่อย
จริงเหรอครับ
จริงสิครับ นานัทอะ รักลูกมากเลยนะ
ทำไมคุณรินไม่บอกคุณนาทีกับคุณนัทไปเลยล่ะคะว่าการเงินฟาร์มเรากำลังมีปัญหา คุณนัทจะมาใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะคะ
มาโปรดครับ นี่ แม่ซื้อของเล่นมาให้มาโปรดด้วย มาโปรดเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
รินไม่อยากให้คุณพ่อเครียด กลัวว่าอาการจะกำเริบขึ้นมาอีกค่ะ
ทุ่มไปกับงานแต่งแค่วันเดียวไม่นึกถึงเรื่องอนาคตเลยเหรอคะ คุณนาทีเนี่ยรักลูกไม่เท่ากันจริงๆกับคุณนัทสปอยทุกเรื่องเลย
คุณพ่อ
น้องน่าสงสารมากนะลูก ต้องช่วยกันรักน้องให้มากๆนะลูกนะ
ยายนัทกำพร้าแม่ พ่อก็คงอยากจะชดเชยให้
เรื่องนั้นป้าก็ไม่เถียงอะค่ะแต่ควรให้อย่างมีเหตุผลสิคะไม่ใช่ยอมไปทุกอย่างอย่างนี้
แต่รินเข้าใจพ่อนะคะ รินเป็นพี่คนโต พ่อคงอยากให้รินเข้มแข็ง จะได้ดูแลทุกคนในฟาร์มได้
ถ้าคุณรินโอเคป้าก็โอเค
รินมีป้าเปรี้ยว spoil ก็พอแล้วค่ะ หน้าที่ของรินก็คือทำทุกอย่างเพื่อพ่อ นัท และมาโปรด รินจะต้องดูแลทุกคนในฟาร์มนี้ให้มีความสุข รินจะทำให้ได้ค่ะ
BUGABOO อินเตอร์